สวัสดีค่ะ ToffgunPilot วันนี้นะคะ ซ้อนท้ายเพื่อนฝึกบินไปกองบิน ห้า นะคะ ความสวยงามก็คือระหว่างทางนะคะ พอถึงหัวหินแล้วก็ไปถึงโซนประจวบเนี่ยภูเขาแถวนั้นก็คือสวยมากๆนะคะ หาดสวยมากแล้วก็ที่สำคัญรันเวย์ของกองบิน ห้า ประจวบคีรีขันธ์ก็คือจะเป็นรันเวย์กากบาทนะคะ ถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยทีเดียวระหว่างที่เราจะเตรียมการ
ค่ะ
landing นะคะ บอกได้เลยว่าโอ้โหลมกระเพื่อมมากนะคะ เครื่องบินเล็กจิ๋วของเราเนี่ยสั่นสะเทือนพอสมควรเลย
แต่ไม่ต้องห่วงค่ะนักบินระดับเทพกับครูการบินแสนชำนาญการก็เอาอยู่ค่ะ
และเจ้าบ้านกองบินห้านะคะ พี่โอ๊ตแสนใจดีก็มารับเราไปทานข้าวใกล้ๆกองบินค่ะ
นี่ร้านอาหารโอ้โหนี่ติดภูเขาติดทะเล
ตรงนี้นะคะ บินมาถึงกองบินห้ามาเจอพี่โอ๊ตนะคะ พี่โอ๊ตแนะนำอาหารนะคะ ให้มาทานที่ร้านครัวลุงตา อาหารอร่อยมากด้วย